14 เมษายนนะคะดาวรับผลของชาวตุลคือดาวอาทิตย์นะคะโคจรเป็นมหาอุด1เดือนนะคะประกอบกับดาวประจำตัวที่เป็นมหาอุดด้วยเช่นกันในอีกมุมของดวงดาวนะคะก็มีดาวกำลังน้อยและดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นดังนั้น5เรื่องสุดขั้วของชาวตุลในช่วงปีใหม่ไทยมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15ตุลาคมถึง14พฤศจิกายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะสำหรับในข้อที่1นะคะเป็นช่วงที่ดาวการเงินคือดาวอังคารนะคะโคจรเดินหน้าอยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะดาวอังคารมีกำลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะก็คือเรื่องเงินทองชาวกุมช่วงนี้นะคะถึงแม้จะอยู่ในภพเรือนเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบถือว่าภารกิจหน้าที่มีให้ทำนะคะเป็นจังหวะที่ทำมากอาจจะได้ใช้เงินน้อยนะเนื่องจากมีภารกิจรอบตัวเยอะนะคะเป็นช่วงที่เรื่องเงินทองนะใช้ไปกับการลงทุนทางการงานหรือกำลังลองผิดลองถูกกับการลงทุนบางอย่างได้นะคะรับบทบาทรับภารกิจนะคะในเชิงครัวเรือนนะบางทีก็ช่วยเหลือคู่ครองนะคะมีเหตุจะต้องเกื้อกูลกันหรือต่างตอบแทนเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองในช่วงนี้ได้นะคะนอกจากนี้เป็นช่วงที่เรื่องงานการต่างๆของชาวตุลนะคะ มักต้องหยิบจับรับผิดชอบเองนะเนื่องจากมันไม่ค่อยมีตัวช่วยนะคะบางอย่างไม่มีใครทำได้นอกจากเราคนเดียวนะทำให้ชาวตุลช่วงนี้นะคะ มีช่องทางมีจุดหาเงินนะแต่มักจะเหนื่อยขึ้นนะคะหรือว่าหาได้เยอะนะแต่ก็มีรายจ่ายรอบตัวทำให้บางท่านเป็นเสาหลักนะคะมีภาระส่งเสียเลี้ยงดูหรือเป็นห่วงเป็นใยคนในบ้านในครัวเรือนนะทำให้ทำงานเยอะภารกิจมากแต่เป็นคนที่ ใช้เงินได้น้อยนะเรียกว่าเป็นคนลงแรงคนหาเงินนะคะแต่เวลาใช้เงินจริงๆก็เป็นเรื่องราวของคนอื่นซะมากกว่านะคะสำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวรับผลโคจรด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดนะคะดาวอาทิตย์ย้าย14เมษายนอยู่ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะด้วยกำลังแรงสุดในรอบปีเล็งลัคนาดังนั้นชาวตุลนะคะก็จะมีดาวอาทิตย์นะคะที่โดดเด่นนะคะในเชิงลาภผลสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะเป็นความหมายเชิงการได้เข้าสังคมนะช่วงนี้ก็เป็นเกียรติได้รับเชิญเป็นประธานมีหน้ามีตาเชิงสังคมเกิดขึ้นได้บางทีก็เป็นจากเรื่องลูกหลานบริวารนะคะเกี่ยวข้องกับงานเป็นทางการเข้างานสังคมที่น่าเชื่อถือหรือมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับลูกค้ารายใหญ่นะหรือมีบริษัทหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมาอุดหนุนการงานการค้านะคะเป็นช่วงที่วาสนาชะตาชีวิตนะคะอาจได้อัปเกรดขึ้นนะบางท่านเป็นเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่รอบตัวมีบรรยากาศดีขึ้นนะคะหรือว่าเรื่องราวทางลาภผลที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคู่ครองช่วงนี้ก็อาจจะมีเกื้อหนุนกันได้นะคะเป็นจังหวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวของราคาสูงราคาแพงเหมือนการได้ข้าวของที่หมายปองอยากได้มานานแล้วนะคะได้ข้าวของชิ้นใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินนะคะรถยนต์ยานพาหนะเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะโดยเป็นช่วงที่อาจจะมีหนี้สินเกิดขึ้นนะแต่ก็ได้ข้าวของชิ้นใหญ่ที่หมายปองมานานนะคะ เป็นช่วงก่อเกิดกิจกรรมบางอย่างที่เราเป็นผู้นำนะคะหรือถูกมอบหมายงานที่เราต้องดูแลรับผิดชอบนะเรียกว่าเป็นความโดดเด่นเชิงสังคมที่เกิดขึ้นนะคะ มีเหตุชีวิตนะคะไปเกี่ยวข้องกับแวดวงสังคมนะคะคนมีตังลูกค้าที่มีศักยภาพนะหรือการเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะคะเนื่องจากเกี่ยวข้องเชิงสังคมนะหรือบางท่านก็ติดต่อการงานการค้าการหาเงินนะคะสำหรับในข้อที่3นะคะดาวประจำตัวก็เป็นมหาอุดด้วยช่วงนี้ดาวศุกร์มีกำลังแรงในภพเรือนอรินะคะเป็นภพเรือนเรื่องภารกิจแบกรับนะถือว่าชาวตุลนะคะมีรับผลโดดเด่นแต่ก็มาพร้อมด้วยภารกิจนะเนื่องด้วยดาวประจำตัวนะคะมีกำลังแรงและโคจรวกวนในภพอรินะดังนั้นก็เป็นช่วงที่รับภาระซ้ำๆเดิมๆนะคะยังคงมีภารกิจแบกรับโดยเฉพาะเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูการมีภาระผูกพันทางใจต่างๆที่ทำให้หน้าที่ของชาวตุลมีเยอะหน่อยช่วงนี้นะคะดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยช่วงนี้จะเป็นทั้งเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องภารกิจนะบางทีเป็นสุขภาพคนในบ้านในครัวเรือนนะคะที่เราเองจะต้องเกี่ยวข้องหรือตัวชาวตุลเองช่วงนี้ต้องระวังเนื่องจากดาวศุกร์ในภพเรือนอรินะคะก็คือเรื่องอาหารการกินนะคะเรื่องของการมีเสน่ห์ในแบบแปลกๆนะเรียกว่ามักดึงดูดภาระมาให้นะคะมีคนต่างวัยมาพึ่งพาอาศัยหรือช่วงนี้ จะคบหาใครก็มักมีภาระหรือเขาเรียกใช้เรียกหาบ่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็ดึงดูดความสัมพันธ์ในแบบเหนื่อยๆมานะคะดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะก็คือเรื่องราวทางการเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้บางอย่างก็จะเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านนะคะจบลงจบวาระในเชิงชีวิตประจำวันภารกิจที่ทำอยู่เป็นประจำนะคะก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะทำให้ปรับตัวเยอะนะคะเรื่องราวลูกหลานบริวารที่เป็นความก้าวหน้าอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่เจริญก้าวหน้ามากขึ้นก็ทำให้ชาวตุลก็แบกรับภาระตามความก้าวหน้าของบุตรหลานนะคะโดยรวมนะคะดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดนะคะทำให้ชาวตุลในเดือนเมษายนครึ่งหลังนี้นะคะภารกิจเยอะมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวคนรอบตัวนะคะรวมทั้งก็เป็นจุดที่ชาวตุลต้องระวังเชิงสุขภาพนะคะสำหรับในข้อที่4นะคะดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพเรือนอริเช่นเดียวกันในวันที่11เมษายนเป็นต้นไปนะคะดาวพุธจะไปเจอกับราหูคู่ศัตรูแล้วยังอยู่ในภพอริด้วยนะช่วงนี้ถือว่าดาวพุธจะมีปัญหานะคะเนื่องจากกำลังของดวงดาวไม่ค่อยดีแล้วก็เจอคู่ศัตรูด้วยนะคะดาวพุธของชาวตุลนะคะสัมพันธ์กับเรื่องการสื่อสารการติดต่อการพูดคุยในบ้านในครัวเรือนก็ได้ช่วงนี้จะมีเรื่องราวประเภทคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะบางทีลูกหลานไม่เข้าใจความเป็นห่วงเป็นใยหรือการอบรมปกครองต่างๆมันก็ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นนะคะเป็นเรื่องราวเชิงการคล่องตัวไหลลื่นนะเชิงระบบต่างๆก็จะติดติดขัดขัดได้กับเรื่องเอกสารนะคะเรื่องคำตอบการรอคอยหรือแม้แต่เรื่องของความก้าวหน้าแผนการที่วางไว้มันก็จะดูไม่ค่อยชัดเจนหรือเกิดอุปสรรคทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ค่อยดีเนื่องจากดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนสุภะนะก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ เป็นความหมายเชิงการสื่อสารดังนั้นชาวตุลช่วงนี้นะคะ จะพูดคุยกับคนมีอำนาจเหนือกว่า หรือพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่บางทีต้องระมัดระวังคำพูด เพราะบางทีก็เกิดเรื่องของการขัดอกขัดใจกันด้วยเรื่องทัศนคตินะคะ สิ่งใดที่เป็นเชิงลบหรือว่าการพูดจาตรงเกินไปบางทีก็อาจจะทำให้คนเขาไม่ชอบเราก็ได้นะช่วงนี้จึงต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาพูดไปในเชิงบวกนะคะ หรือบางอย่างที่ไม่แน่ใจก็ไม่พูดดีกว่า เรียกว่าเป็นช่วงที่การพูดจาก็สร้างศัตรูนะคะ ตัดโอกาสหรือบางทีก็แคล้วคลาดลาภผลจากเรื่องคำพูดของชาวตุลได้นะคะ เรื่องของอุปกรณ์สื่อสารนะคะ ช่วงนี้จะรวนง่ายนะเกิดความเสียหายกับเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ หรือใช้เงินไปกับเรื่องของการซื้อหาอุปกรณ์สื่อสารไฮเทคเทคโนโลยีนะโดยอาจจะเป็นเรื่องของลูกหลานใกล้ตัวนะคะ หรือเป็นเรื่องของชาวตุลที่อุปกรณ์มีปัญหาซ่อมแซมนะก็ซื้อใหม่ใช้เงินไปกับเรื่องของสิ่งเหล่านี้ได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนลาภะนะทำให้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของชาวตุลนะคะ ในช่วงครึ่งหลังเมษายน ถือว่าดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กระตุ้นเรื่องราวเชิงบวกให้นะไม่ว่าจะเป็นโอกาสนะคะ ความแคล้วคลาดต่างๆ หรือสิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้ไม่น่าได้ หรือว่าใช้โชคใช้ดวงก็ได้ขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุนะคะ โชคลาภช่วงนี้นะคะ สัมพันธ์กับเรื่องลูกๆหลานๆได้นะเช่นการได้รับข่าวดีความก้าวหน้าของคนที่เราเป็นห่วงเป็นใยนะคะ โชคบางอย่างเกิดขึ้นจากคนต่างวัยนะบางทีก็เป็นเรื่องงานเรื่องของเบาอกเบาใจเนื่องจากบริวารพึ่งพาได้ส่วนหนึ่งนะคะ หรือเป็นช่วงที่ปัญหาบุตรหลานบริวารเกิดทางออกเกิดความคลี่คลาย เป็นลาภผลนะคะจากเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการการออกแบบสร้างสรรค์นะหรือแม้แต่การมีความฝันแปลกๆนะคะ เป็นจังหวะที่การตีความก็แม่นยำได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขนะคะเรื่องฝันพยากรณ์นะหรือแม้แต่เรื่องของโชคบางอย่างนะคะเกิดขึ้นจากเรื่องเด็กเล็กๆนะคะหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ได้นะทำให้ชาวตุลนะคะ มีแหล่งที่มาทางโชคลาภมักสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้นะคะ มีโชคฟลุกโชคเฮงเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องราวที่ไม่น่าเป็นไปได้บางทีเป็นเรื่องการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะบางอย่างที่เป็นภัยจะมาถึงตัวก็มีจังหวะแคล้วคลาดหรือว่าถูกเลื่อนล่าช้าออกไปนะรวมไปถึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลนะคะ มีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตก็จะผ่านพ้นหรือแก้ไขปัญหาได้ในแบบเฉียดฉิวหรือมีตัวช่วยเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะลางสังหรณ์นะคะหรือจิตสัมผัสบางคนที่มีการฝึกจิตฝึกใจช่วงนี้ก็จะเป็นเชิงเวลาจะมีเหตุมีภัยนะคะก็รู้ล่วงหน้าหรือว่าสังหรณ์ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้จริงๆดังนั้นนะคะชาวตุลถือว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชีวิตมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าสิ่งที่มองไม่เห็นคอยผลักดันให้หลายสิ่งก็ผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะคะในช่วงเทศกาลนะคะดาวคู่ศัตรูของชาวตุลไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะส่งผลกับเรื่องราว อุปสรรคเชิงระบบนะเชิงการสื่อสารการนัดหมายมันก็จะเลทเลื่อนคลาดเคลื่อนได้นะคะ ดังนั้นเรื่องการเดินทางอย่าลืมเผื่อเวลานะคะ เรื่องของการนัดหมายต่างๆ อย่าลืม confirm เพราะก็มีโอกาสที่จะเกิดการเลื่อนหรือเคลื่อนได้จากปัญหาที่ควบคุมไม่ได้รอบตัวนะคะ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงระบบเรื่องความติดขัดต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลได้ง่ายนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวตุลทุกท่านพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ